ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะตำรวจรวบหนุ่มโรคจิตก่อเหตุขโมยกางเกงในชาวบ้านและลักไก่ชาวบ้านไปกระทำชำเรา ตำรวจแถลงข่าวผลการจับกุมตัวนายนธีบัวประเสริฐอายุ 19 ปีชาวตำบลเชียงพิณอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีพร้อมของกลางชุดชั้นในสตรีจำนวนหลายในข้อกล่าวหาลักทรัพย์ในเคหสถานในเวลากลางคืนจากการสอบสวนนายนธีให้การรับสารภาพว่าตนได้ตระเวนออกขโมยชุดชั้นในมานานกว่า 1 ปีแล้วโดยจะใช้รถจักรยานยนต์ขับตระเวนไปตามบ้านพักข้าราชการแล้วขโมยเอาชุดชั้นในที่ตากไว้และนำเอาไปสูดดมกลิ่นจากกางเกงในเหล่านั้นจนเกิดอารมณ์ทางเพศแล้วก็สำเร็จความใคร่ด้วยตัวเองระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังทำการแถลงข่าวอยู่นั้นผู้เสียหายรายหนึ่งกล่าวว่าตนอยู่บ้านไกลกับนายนธีนอกจากนายนธีจะขโมยชุดชั้นในแล้วนายนธียังได้ขโมยไก่ของตนไปอีกตอนแรกก็คิดว่าขโมยไปกินจึงบ่ติดใจเอาความแต่ต่อมาพบว่าไก่ตายผิดแปลกจากปกติโดยมีร่องรอยมีเลือดและมีน้ำอสุจิไหลออกมาจากช่องทวารหนักของไก่นำทั้งนี้นายนธีผู้ต้องหาเคยถูกจับในข้อหาสูดดมสารระเหยเมื่อต้นปีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหมฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน